ชาวตรังร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ
ชาวตรังร่วมใจ
สู้ภัยโควิด สิบเก้า
ชาวตรังร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ชาวตรังร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ชาวตรังร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ตลาดนัด ตลาดสด ถนนคนเดิน ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สาธารณะที่มีการรวมกลุ่มของผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะ และวันนี้โอพาทุกๆท่านมาอยู่ที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ที่นี่จะมีมาตรการในการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ และตอนนี้โออยู่กับพี่แหม่มกรรมการตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ พี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโอ
พี่แหม่มคะพูดถึงมาตรการในการป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ของตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของเราในภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทางจังหวัดตรังเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะน้องโอว่าจังหวัดตรังของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีมาตรการในการควบคุมและป้องกันนะคะ เหมือนอย่างตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เนี่ยเราก็จะต้องอมีมาตรการที่เข้มงวดกวดขันนะคะ
ค่ะ
เคร่งครัดก็คือจะมีการเว้นระยะห่างนะคะ โดยที่ทางตลาดเนี่ยก็จะมีการขึงเชือกตลอดแนวนะคะ ตั้งแต่บนลงล่างนะคะ ตลอดแนวของตลาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีจุดที่ให้คนลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยได้กดเจลล้างมือนะคะ แล้วก็มีการสแกนอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีการลงชื่อว่าเออเราได้เข้ามาที่ตลาดนะ เกิดถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะติดตามบุคคลทั่วไปได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนจะต้องพึงกระทำเลยนะคะ ก็คือต้องสวมแมสตลอดในการเดินเข้ามาในตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของเรานะคะ รวมทั้งตัวพ่อค้าแม่ค้าเองก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยใส่แมสตลอดเวลาในการทำงาน
ค่ะ
ไม่ใช้มือเปล่านะคะ
ค่ะ
หยิบจับอุปกรณ์หรือว่าสินค้า เพราะฉะนั้นลูกค้ามีความมั่นใจได้ เพราะเนื่องจากว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เราโดยภาพรวมเนี่ยก็คือว่าเป็นตลาดที่โล่งและโปร่งนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมได้ตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะ
พี่แหม่มคะการวางมาตรการของตลาดของเราอะค่ะตั้งแต่การระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ตั้งแต่ระลอกที่หนึ่งมาจนถึงระลอกที่สองและเข้าสู่ระลอกที่สามเรามีการปรับตัวในแต่ละระลอกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ระลอกแรกนะคะ เป็นอะไรที่ใหม่มาก เรากลัวมาก จนเราต้องมีวิธีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าเนื่องจากว่าตลาดของเราเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะเปิดเป็นสามแถวใช่ไหมคะน้องโอ
ค่ะ
เราจะเปิดเป็นแถว เอ บี ซี ซึ่งพอมันมี โควิดขึ้นมาเราจะทำยังไง ครั้งแรกเลยเราก็จะขาย
ค่ะ
ขายสองวันเว้นหนึ่งวันค่ะ พอเรารอบที่สองเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็เลยตัดช่วงตรงกลางออก นะคะ เพราะเราดูแล้วว่าถ้าสมมติว่าระลอกสองที่เกิดขึ้นมา มันก็จะระบาดหนักขึ้นกว่าเดิม ทำให้ลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยไม่มีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นทางตลาดต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ โดยที่ว่า ตัดออกไปหนึ่งแถว ก็หมายถึงว่า ตรงกลางเนี่ยเป็นที่โล่งเลย ให้มีเฉพาะซ้ายและขวา พอระลอกที่สามณปัจจุบันนี้ เรามีเจลที่เราต้องใช้แน่นอน การสวมหน้ากากอนามัยนะคะ มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าของเราได้รับวัคซีนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ได้รับวัคซีนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าไม่น่าจะเกินในสองเดือนนี้เราน่าจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
พี่แหม่มคะแล้วในส่วนของมาตรการของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเองก็เชื่อว่าอาจจะยังมีความกังวลที่ลูกค้าบางท่านเราก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะเขามาใช้บริการของเรามาซื้อสินค้าของเราอะค่ะตัวพ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยเขามีการระมัดระวังหรือว่ามีมาตรการในการป้องกันตนเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ อา อ๋อค่ะ อ่า ถามว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดเนี่ยกลัวไหม
ค่ะ
เรากลัวนะ เพราะเราไม่ได้รู้จักมักจี่ว่าคือแต่ละคนมาจากที่ไหน เราต้องคิดว่าทุกคนสามารถที่จะนำเชื้อมาให้เราได้ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าจะต้องรักษาระยะห่างกับลูกค้าในการ อ่า จ่ายเงิน เราก็ให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าโดยส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีเจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการทำมาหากินไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเอง เหมือนอย่างร้านพี่แหม่มเองก็จะมีเจล มีแอลกอฮอล์ มีสเปรย์เรียบร้อยค่ะ แล้วเราจะให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินใส่ในถาด
ค่ะ
หรือตะกร้านะคะ แล้วก็ยื่นให้ลูกค้าค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ทราบมาด้วยว่าแต่ละร้านค้าเองเนี่ยก็มีการใช้เขาเรียกว่าสังคมไร้เงินสดกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ บางทีเราจ่ายผ่านแอปนะคะ ก็คือสามารถที่จะ อ่า สแกนหรือโอนเงินกันได้ โดยไม่ต้องผ่านเงินสดเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นมาตรการอีกมาตรการหนึ่งที่ทำให้ทั้งลูกค้าและแม่ค้าเองก็อุ่นใจไปด้วยกันค่ะ ชาวตรังร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือเสียงจากผู้ประกอบการตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะคะที่จะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการตลาดนะคะแล้วก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งจากตลาดทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดตรังที่จะสร้างความมั่นใจให้เราทุกๆคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ